สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อเอกก็อยู่ที่ซูคาต้าฟาร์มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งน้องอันดายัง นอนอยู่บนรถนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลาดราวกันก่อน ก่อนที่จะให้น้องอันดาลงมานะครับ โอเค ไปชมกันเลย ครับมี baby ด้วยนั่นน่ะ
อุ๊ยอันดามีเบบีแกะด้วยครับ
แล้ว กล้องจับใครอยู่เนี่ย
กดเจ
จับแม่
กดไว้ด้วยนะ กดไว้ เจ กดไว้ด้วย
อันดา
ตอนนี้อันดาอยู่ไหนล่ะครับ อยู่ซูคาต้าฟาร์มแล้ว
ไปค่ะน้องดาจะไป
อันดาตื่นแล้ว
น้องดาจะไปดูยีราฟนี่นะคะ เป้าหมายข้างหน้าเรา เอ่อใครจะมาก็แนะนำให้พกร่มมาด้วยนะคะ เพราะว่าต้นไม้เขายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่
โอ้อันดา โอ้ยีราฟคอยาว ไปไป ไอเดียวยีราฟมาแล้วโอ้เขากินไปหมดเลย เขากินไปหมดเลย เขาไม่เอาเขาเอากวางตุ้ง อ่ะอันนี้กินนี่กินถั่วฝักยาวละเมื่อกี้ไม่กิน
อ่ะถั่วเนี่ยนะ ให้อันดาให้ไหมอันดาให้ไหม
อ่ะอุ้ยลิ้นยาวเลยยีราฟลิ้นลิ้นยาวเลยอันดา
อันดาชอบยีราฟไหมครับ
ครับผม
นายยังไม่ไปมันกลัว
อ๋อ
อ๋อนาดิวไม่เข้าไปนะมันกลัว
อ๋อมันกลัวอันดาใช่ไหมลูก ยีราฟมันกลัวอันดาเนาะ
หรืออันดากลัวยีราฟครับ
ใครกลัวใครครับนั้น
นายยังกลัวดีนะ
โอ้นาดิวกลัวยีราฟนะไม่ใช่อันดานะครับ
นาดิวกลัวยีราฟ โอเค
กินครับผม
ดูดูตักดินทำได้อยู่
โอ้รถตักดินทำอะไรอยู่รถตักดินกำลังตักดินอยู่ครับ กำลังสร้างสวนสัตว์ให้อันดาดูครับ
แม่นะคะ
ครับผม
พ่อถือดัง
พ่อเอกเดินถอยหลัง
เขารู้หมดไอ้ลูก
เออ พ่อเอกเป็นคนถ่ายนะพ่อเอกก็เลยต้องเดินถอยหลังนะ นี่อันดา
ไหนไปดูสิ
โอ้ แม่เห็นรูปควายแล้ว
กลิ่นหอมจริงๆเลย
ให้ควายกินหญ้าแล้วแหละ
<laughs>
เหลือแต่หญ้านะ ควายเขาหิวลูกเขาขอกินหญ้าใหญ่เลย อ่ะอันดาบีด้วยกัน
อ๋อ
เดี๋ยวให้ควายให้อาหารควายไหนมาแม่ด้วยแบ่งแม่ด้วยนิดหน่อยพอนะดิว
อ๋อ
อ่ะเร็วอ่ะเร็ว ให้ อาหารควายนะควายเขาหิวลูก เขามาอยู่ที่นี่เขากินเองไม่ได้นะ เราก็ต้องแบ่งให้เขาพอแล้วมั้ง อันนี้ตัวอะไรครับ
ชื่ออะไรนะ เรียกว่าอะไรหรอก
ตัวอะไรลูก กำลังมองอยู่กำลังมองเขากินอยู่ บายบาย
บายบายควายอันดาไปแล้วนะ
บายบายไปแล้วนะดาไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่นะครับ
บาย
เงียบ
นี่นะครับ
ครับผม
โอ้ยถอยหลัง
<laughs> ยีราฟคอยาวไหมครับ
อันนั้นก็อันนั้นเขาอยากไป เดี๋ยวเข้าไปใกล้มันกลัว
อย่าเข้าไปใกล้มันกลัว
อ๋อ
อ๋อ
นะ
ไม่เข้าใกล้สัตว์ใช่ไหมครับ
อันดาเราจะไปดูอะไรกันครับลูก
อ๋อ
มาดู
ดูอูฐ
มาดู มาดูแพะ
ดูแพะดูอูฐใช่ไหมครับ
อยู่ตรงไหนอันดานำแม่ไปเลยนะครับ
ช่วยมาอยู่ตรงนี้
ไปตรงนี้ไปเลยเดินไปเลยครับ อันดาให้เลยครับลูก ให้เลยยื่นเลยยื่นให้ยื่นให้แกะเลยครับ ยื่นหญ้าให้แกะเลยครับ อ๋อแกะเขาเคี้ยวอยู่นะ แกะเคี้ยวอยู่นะคะให้ตัวข้างหลังด้วย ตัวข้างหลังรออยู่
อันดาครับมีเบบีด้วยนั่นน่ะ
อุ้ยอันดามีเบบีแกะด้วยครับมีลูกแกะด้วยลูก แกะตัวขาวเลย
ให้อีกไหมครับอันดา
อืม
อันดาอ่ะ
เอาให้แกะอีกครับอ่ะพ่อเร็วพ่อครับ นะให้แกะ แกะเพิ่งเกิดนะ
อันดาให้แกะอีกไหม ให้แกะอีกไหมลูก
มากันเลย
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงโซนของอูฐแล้วครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย
อูฐมีตัวเดียวเอง
ตอนนั้นอันดาไปที่ ชะอำใหญ่กว่านี้ใช่ไหมลูก ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เอก
ใช่ครับ
น่าอูฐนั่ง
โอ้ยอูฐนั่งอะลูก
น่าดูอูฐนั่งนี่เคยเห็นอูฐนั่งไหม
ไปขี่ไหม เขานั่งให้เราขี่แล้วเนี่ย เอออูฐครับ อูฐหิวไหม
ดูดูแม่อุ้มดูแม่อุ้มดูมองเห็นไหมมองเห็นไหม
อูฐนอนนะ
อูฐอูฐเขานั่งอยู่
ไหนลองให้นะดิวนะดิวให้แครอทสิอูฐกินไหม
อูฐเขานั่งพักอยู่
เหงาเลยอ่ะ น้องอูฐมีตัวเดียวนะครับ
วายไม่มีน้ำด้วยหรออ๋อน้ำอยู่ตรงนู้น
อืม
ตรงนี้เป็นอาหารแน่เลย
เดี๋ยวลองให้นะดิว
แครอทสิ
อูฐกินข้าวเปล่าหรือมันจำศีลอยู่
อ่า กินแครอทไหมครับ โอ้โหงอนด้วย ขนตางอนใช่ อูฐหิวไหมลูก
ลองโยนไปสินะดิลองโยนไป เขาจะกิน
ออกไปดูเขาไม่สนใจนะถ้าเขาหิวเขาจะต้องลุกขึ้นมา
<laughs>
ใช่ไหม
อืม อูฐไม่สนใจอันดาใช่ไหม
มาน้ำขึ้นมา
เลี้ยวขวามา
มันมันลุกขึ้นมา
มันไม่ลุกขึ้นมา ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพักก่อนนะ อากาศค่อนข้างร้อนเลย ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่ง
อูฐไม่ยอมขึ้น
อูฐไม่ยอมขึ้นมาใช่ไหมลูก อูฐทำไมอ่ะ
อูสนใจ
ตอนนี้เราเข้ามาที่โซนกระต่ายแล้วนะครับ
กระต่ายอยู่ไหน กระต่ายนอนหลับไปหมดแล้วมั้งเนี่ยตัวอื่นนอนหมดแล้ว
อันนั้นดิวให้อ่ะ
ไปดูใกล้ๆไหมลูก ให้อาหารกระต่ายไหมอันดา
ถึงก็ได้
ให้อาหารกระต่ายนะ นั่งนั่งอ่ะยื่นให้กระต่ายดีๆ
กระต่ายสีอะไรอะลูก
ก็ไหนสีเทา
โอเค
เฮ้ยครับ
ครับ
ไม่นะครับ
เก่งมากครับ ก็มีน้องน้องๆอยู่ในบ้านด้วยนะ น่าจะร้อนนะครับ หลบร้อน อ่า อันนั้นจะให้อ่านอ่ะ
แต่กระต่ายอิ่มแล้วนะลูก
มาอยู่ตรงนี้เองเหรอ
กระต่ายอิ่มแล้วลูก เอาไปวางให้ตรงข้างหน้าเขา ค่อยๆวางครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ไปวางตรงข้างหน้าเขา วางดีๆ
อันนาตาย ตายไม่กินลูกตายอิ่ม
กระต่าย
กระต่าย
ก็ต่ายกินแครอท
กระต่ายกินข้าว
อืม
ก็ตรง ก็ต่ายตัวนี้
โอ้โหอ๋ออันดาจะไปแล้วนะ
อันนั้นจะไปแล้วนะ
ไปครับ
ไป อ่ะเราไปไหนกันต่อดีครับ
ไปไหน ไปทำอะไรครับ ไปไหนครับ
ห้องวางกัน
กระต่ายไหนนอนกลางวันกันนะไปให้อาหารปลากันดีกว่าอัน
อืม
โอ้ยแม่ตัวนี้ก็มี
ดา ไปให้อาหารปลากันนะ ไปให้อาหารปลากันนะ
โน่นอันดาตัวตัวนั้น
อุ้ยตัวนู้นกระต่ายหาหญ้ากินอยู่นะลูก
เดี๋ยวเข้าไปดูสิ กระต่าย กระต่ายกินอะไรอยู่ครับ กระต่ายกิน โอ้ โอ้โห โอ้โห กระต่ายแต่งตัว กระต่ายแต่งตัวนะ กระต่ายกินอะไรครับ โอ้ กระต่ายมาหาอันดาเร็ว อันดามาหากระต่ายนะครับ
เห็นปะหูเขาขาดอ่ะ
หูเขาเป็น หูกระต่ายเป็นแผลลูก
หูเขาขาดนะนะเขาเจ็บนะ
อันดากระต่ายเจ็บไหมถามกระต่ายลูกกระต่ายเจ็บไหม
ก็ได้เจ็บ กระต่าย
กระต่ายเขากินหญ้า
ครับลูก
กระต่าย
โอ้โห
ปีนเองครับ
จะเข้าไปหาเต่าแล้วครับ
ดูเต่าอย่างเดียวครับ
อันดาอยากเลี้ยงเต่าครับ
อันดาเลี้ยงเต่าไหมลูกเอาไหมครับ
นี่ไง
ผัก หย่อน ช่วย
อ่ะลงได้ไหม
อันดาเลี้ยงเป็นไหม อันดาเลี้ยงเต่าเป็นไหมครับ เลี้ยงเต่าได้ไหม โอ้โห โอ้โห อื้อหือ จะเข้าไปแล้วครับ
อ่ะอ่ะถอดถอดไม่ถอดให้
ใครอยากเลี้ยงเต่ายกมือขึ้น
ยก
โอ้โห อยากเลี้ยงเต่าครับ
ยกได้ด้วย
อันดาอยากเลี้ยงไหมครับ
ทำอะไรอยู่
เต่ากินข้าวอยู่ อันดาหิวยัง อันดาไปกินข้าวเหมือนเต่าไหม
เต่ากินผักกินแครอทเหมือนอันดาเลยน่ะ
เอาไหม
เต่าชอบกินแครอทเหมือนอันดาเลย เต่ากินใหญ่เลยอ่ะ เหมือนจะหิวนะ
ไม่เอาครับ
ทีนี้มีเต่าแค่สองตัวนะครับ
จับบ้านสองจับสี่ห้าหกแปดเก้าสิบ
โอ้ยมีสิบตัว้เลยเหรอลูก
เย โอ้โหเต่ามีสิบตัวเลย
อันดานับได้สิบตัวเลยเหรอครับอืมเก่งจังเลย
อันดานับได้สิบตัวเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ขี่กัน
ไม่ขี่กันนะคะ
อ๋อเต่าต้องไม่ขี่กันเนาะเต่าไม่อ๋อ
แต่ไม่ขี่
เต่าไม่ขี่กัน
เต่าไม่ขี่กันหนู
เต่าไม่ขี่กันเหมือนที่นู่นเนาะ
ทีนี้เต่าเขาไม่ขี่
ใช่ ที่อันดาเคยไปดูมานะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ เต่าขี่กันใช่ไหม
ที่นาลัยฟาร์ม
โอเคไป ไม่ลุกด้วยตัวนั้น อือหือ
โอ้โหโอ้โห
เอางี้เลยเหรอลูก กินอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้ย เดี๋ยวใบไผ่บาดลิ้นน่ะ โอ้ย ทำไมไม่ลุกหน่อยล่ะครับ โอเค แล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับ ตอนนี้น้องอันดาก็เดินมาจนถึงโซนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะเดินออกไปดูม้าแคระที่ลานจอดรถกับอ่าตัวอะไรนะอัลปาก้าที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็จะอยู่ในโซนด้านนอกเนาะ วัน
ใช่เกิดอุบัติเหตุกับเพอร์ซี่แล้วก็พี่โทมัส
โอเค
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ ทำให้อันดา เลิกสนใจจากเต่าได้ก็คือมีคนสะพายกระเป๋าเป้พี่โทมัสนั่นเอง ตามหาพี่โทมัสตามหาพี่โทมัส
โอเคสงสัยพระเอกกับแม่ดาวต้องเสียตังค์ซื้อกระเป๋าพี่โทมัสอีกแล้ว
ช่วงนี้กำลังชอบพี่โทมัสใหญ่เลย
โอเค
เขาเขาเลี้ยงแฉะแฉะลูกแฉะเปียกเปียกเปียกครับเปียก
บอกให้แม่
ครับ
บอกให้น้าแพ้
มาแล้วไม่มาแฉะลูก
บอกมา บอกมาแพ้
ผมมาแฉะเหรอ
ไม่นั่งกับไป
นี่พ่อเอกรีวิวกาแฟของซูกาต้าคาเฟ่นะครับ
กับไปไม่
กาแฟใช้ได้เลยนะ ราคาโอเคเลย
นั่งกับนั่งกับไป
ตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งแล้วนะครับ เราก็ คิดว่าน่าจะเป็นเวลาอันพอสมควรแล้ว โอเค
คือน้องแม่
อันดาอันดาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
บ๊ายบ
ไม่บอก
อ่าอ้าวกล้องจับใครอยู่เนี่ย
าย
กดเจ
จับแม่
กดไว้ด้วยนะ กดไว้ ถูเจ กดไว้ด้วย
ขออีกทีนึงอันนี้อันดามาดูอะไรมั่งครับ มีอะไร มียีราฟ มีอะไรอีกครับ
มียาแล้วมีอะไรครับ
มีม้าแคระ มี มีควายใช่ไหม ควายแคระ มีแกะ
ดีรับกระโดดหน่อย
โอ้ ยีราฟกระโดดด้วยเนาะ
โอ้มียีราฟกระโดดใช
แล้วเต่าอ่ะ มีเต่าด้วยใช่ไหมครับ
่
มีเต่ากี่ตัว
ทำไมพี่อู้
อืม เต่าไม่มีอื้อ แล้วมีกวางไหม
มีความ
อ่า โอเค วันนี้อันดาจะกลับบ้านแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เนาะ
กดไลค์กดแชร์กดกัน
อ่า แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า แล้วทำไง
ไม่มา
บ๊ายบาย เอาหันมาบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บได้จุ๊บ
โอเค